ครับกลับมาช่วง2รายการบอกเล่า 90 กับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับเรายังอยู่ในประเด็นเกี่ยวเรื่องของกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยนะครับทีนี้กลับมาดูถึงเรื่องของกิจกรรมในการทำงานพระคุณเจ้าครับในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยในด้านของวิปัสสนาเนี่ยยังจะเรียนสอบถามพระคุณเจ้าว่า ในตรงนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับพระคุณเจ้าครับ
กิจกรรมหลักก็กิจกรรมที่หนึ่งก็คือเป็นบุคลากร
ครับ
เพื่อเป็นบุคลากรของสถาบันมหาจุฬาเพื่อช่วยอบรมพระนิสิตศึกษาทุกๆปี
ครับ
คืออาตมาจะทางกองการวิปัสสนาจะกำชับไว้เลยว่า
ครับ
พระวิปัสสนาจารย์ทุกรูปต้องเสียสละเพื่อสถาบัน
ครับ
คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกปี
ครับ
จะมีงานขนาดไหนก็ต้องมา ถ้ามีคำสั่งให้มา อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง
ครับแต่ที่ภาพอันนี้ก็คือที่จัดอยู่ใช่ไหมที่
ใช่ เป็นพื้นที่ที่แคมป์สนศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สนจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ พระเยอะเหมือนกันนะครับพระคุณเจ้า
เยอะเยอะจ้ะเยอะ
ครับ
ประมาณ700รูปบางครั้ง
ต่อการอบรม มันก็ไม่แน่นอน
อัน นี้ก็เป็นการอบรม อันนี้เป็นภาพที่ตอนไปอบรมพระธรรมทูต
ครับ
สายต่างประเทศ
ครับ
อันนี้ก็ท่านเจ้าคุณบุญชิต
ครับ
ปัจจุบันก็คือพระธรรมวชิรมุนีซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ
ครับ ครับ
ไปเป็นประธานพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
สอนพระนิสิตนักศึกษาและพระธรรมทูต
ครับ กิจกรรมต่อไปมีอะไรบ้างครับพระคุณเจ้าครับ
กิจกรรมต่อไปนี่ สิ่งที่เราได้ทำมาแล้วก็มอบ ใบตาตั้งนะมอบใบตาตั้งให้กับพระวิปัสสนาจารย์และก็บุคลากรทางของกองการวิปัสสนาธุระ
ครับ
ท่านอาจารย์ เลือกมาช่วยเพิ่มเติมหน่อยอันไหนเพิ่มเติมท่านดร.
ในฐานะท่านดร.รักสยามผู้บริหารสนับสนุนในเรื่องของความคิดยังไงเช่นในเรื่องกิจกรรมต่อครับ
ครับผม ก็ คืออย่างนี้นะครับท่าน
ครับ
คือกองการวิปัสสนาธุระเนี่ย
ครับ
นอกจากจะสนองงานพระอาจารย์ใหญ่คือท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรมุนีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังมีภารกิจสำคัญอยู่ก็คือการเชื่อมประสานพระวิปัสสนาจารย์ คือพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในมจรนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะมีหน้าที่เสริม เช่น สมมุติว่ามีการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะมหาจุฬา นะครับพระนิสิตนักศึกษามหาจุฬาเนี่ยวิชากรรมฐานเนี่ยวิชาวิปัสสนากรรมฐานเป็นวิชาบังคับนะครับอาจารย์ ทุกปีต้องปฏิบัติ นะครับ7 วัน 15 วันบังคับไป เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีที่นิสิตจะต้องทำเนี่ยนะครับ
ครับ
พระวิปัสสนาจารย์เหล่านี้โดยหลวงพ่อเนี่ยก็จะพาพระวิปัสสนาจารย์หรือนำเสนอรายชื่อพระวิปัสสนาจารย์เข้าไปสอนยังคณะต่างๆ แล้วเข้าไปอยู่ไปปฏิบัติธรรมไปนำการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้น ทางเลขาธิการกองการวิปัสสนาธุระก็จะมีระเบียนของพระวิปัสสนาจารย์ซึ่งเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปเสริมงานนี้ของมหาจุฬา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นการถวายใบตราตั้งนะครับถวายใบตราตั้งองค์นี้เป็นพระวิปัสสนาจารย์อย่างนี้นะครับองค์นี้มีตำแหน่งอย่างนี้
ครับ
และที่ผ่านมาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะครับทางกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยก็มีการถวายใบตราตั้งที่สำคัญนะครับกับหลวงพ่อพระราชสิทธาจารย์คือหลวงพ่อทองใบที่วัดป่า ภูยายอู่นะครับที่จังหวัด
วัดป่านาหลวง
วัดป่านาหลวงนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ก็หลวงพ่อพระธรรมวชิรมุนีวินะครับก็ไปเป็นประธานในการถวายใบตราตั้งเพื่อให้กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นการถวายใบตราตั้งก็คือพระวิปัสสนาจารย์ที่ผ่าน นะครับหนึ่งที่มีคุณธรรมที่มีภูมิธรรมด้านวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
สองมีจิตอาสา
ครับ
นะครับทางกองการวิปัสสนาธุระก็จะถวายใบตราตั้งให้ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์และตำแหน่งอื่นเป็นต้นนะครับ
โอเค อ่ะกิจกรรมต่อไปมีอะไรบ้างครับแล้วนอกจากนี้มีกิจกรรมอื่นไหมฮะที่จะเสริม
มีกิจกรรมอื่นที่สำคัญนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้น้องแผนภาพไปที่รูปปั้นของหลวงพ่อรูปหนึ่งนะครับ กลับไปที่รูปภาพนะครับ
ครับ
กองการวิปัสสนาธุระเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผู้อุปถัมภ์ก็คือคุณหญิงสมปองวรรณิสรนายแพทย์รัศมีวรรณิสรเนี่ย
ครับ
ท่านระลึกนึกถึงคุณูปการของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระผู้ก่อตั้งกองการวิปัสสนาธุระ
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้มรณภาพไปแล้ว
ครับ
ท่านก็ต้องการที่จะยกย่องเชิดชูบูชาคุณครูบาอาจารย์ล่าสุดนี้นะครับมีโครงการใหญ่ก็คือการหล่อรูปเหมือนนี่แหละครับหล่อรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ
ครับ รูปภาพนี้ ครับ
นะครับอันนี้เป็นรูปเหมือนที่หล่อด้วย ทองเหลืองนะครับซึ่งเป็นการหล่อครั้งแรก ที่จะนำไปประดิษฐานที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
คุณหญิงสมปองวณิสรนายแพทย์รัศมีวณิสรถวายทุนในการ จัดหล่อนี่นะครับมาแล้ว 1,500,000 บาท
ครับ
นะครับและขณะนี้การหล่อรูปเหมือนนี่หล่อเสร็จแล้ว
ครับ
รอเพียงการสร้างมณฑปจตุรมุขที่หน้าอาคารวิปัสสนาธุระที่มหาจุฬาเสร็จนะครับซึ่งประมาณ5 เดือนจากนี้ไปก็จะเสร็จแล้วก็จะมีการประดิษฐานเพื่อยกย่องบูชา
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จในคุณูปการที่ท่านมีอันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากนะครับผม
อืม ครับ
ครับเพิ่งปีที่แล้วก็เป็น117 ปีเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระปีที่จะถึงเนี่ย8 ธันวาก็จะเป็น118 ปีครับอาจารย์ถ้าหากว่าสร้างอาคารมณฑปจตุรมุขทันนะครับก็จะมีการประดิษฐานรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยซึ่งเป็นผู้
อืม ก่อตั้ง
ก่อตั้งไว้ที่หน้าอาคารวิปัสสนาธุระที่มหาจุฬาครับอาจารย์
ครับ ครับผม
ครับ
กลับมาคุณจ้ามีอะไรจะเสริมต่อครับในเรื่องของกิจกรรมครับ
กิจกรรมของกองการวิปัสสนาธุระที่เป็นหลักก็คือแต่ละปีจะนัดประชุมกัน6จังหวัดจังหวัดละ5วันประชุมโครงการประชุมสัมมนา บำเพ็ญสมณธรรมร่วมกันระหว่างพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
ในปีที่แล้วนี่กล่าวว่า ก็ว่าจะไป6 จังหวัดแต่ว่ามันติดโควิดซะก่อนเลยไปไม่ได้
กำลังจะถามเหมือนกันว่าประชุมทุกปีช่วงโควิด2 ปีที่ผ่านมากิจกรรมยังไงบ้างครับท่านพระคุณเจ้า
เงียบหมดเลย
เยี่ยมเลยถือเป็นเรื่องที่ดี
ไปประชุมไม่ได้ แต่ก่อนหน้านั้นไปประชุมที่นครราชสีมาที่วัดป่าน้อย
อย่างนี้ พระคุณเจ้าวัดเหงาเลยนะ
วัดก็เหงาก็เหงาหนอแหละนะ พระวิปัสสนาจารย์ก็ท่านปรับได้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว
ครับ มีสอนทางออนไลน์นะฮะพระคุณเจ้า
โดยเฉพาะฝ่าย ตอนนี้ทางวัดมหาธาตุได้เปิดสอนทางออนไลน์ทางซูมไป นะ
ได้ผลไหมฮะ
แล้วก็ได้ผลพอสมควรเพราะว่ามันเป็นการประชาสัมพันธ์การเผยแผ่การความเคลื่อนไหวของกองการวิปัสสนาธุระ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมอีกต่อไปก็คือ งานที่เราจะทำเป็นหลักก็คืออบรม พระภิกษุสามเณรและก็อุบาสกอุบาสิกาเพื่อเป็นพระวิปัสสนาจารย์และเป็นผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์นั่นแหละ
ครับ
บางคอร์สก็อาจจะแค่7 วัน
ครับ
บางคอร์สก็อาจจะเป็น15 วัน บางคอร์สก็เดือนหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยเรียนสอบถามพระคุณเจ้าไม่ว่าจะเป็นคอร์ส7 วัน 15 วันเดือนหนึ่ง
3 เดือน
หรือ 3 เดือนเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการเข้าอบรมเนี่ย ต้องเสียไหมครับ
ส่วนมากไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายเลยนะ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลย
แสดงว่าต้องมีโยมอุปถากสนับสนุนตรงนี้
ก็จะมี เจ้าภาพไปแสดงความประสงค์ว่าวัดนั้นใครเป็นวันนั้นใครเป็นเจ้าภาพวันนี้ใครเป็นเจ้าภาพ
มีทุกวัน
เจนตอนนี้ทุกวัน
ทีนี้รุ่นหนึ่งเมื่อกี้ในภาพรุ่นหนึ่งที่ต้อง600-700 องค์นะที่ก็หรือเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยครับ
ก็นั่นแหละมีศักยภาพเพียงพอนะ
น่าเริ่มใส่เองว่าถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเลย
เพียงพอ
เชิญต่อครับคุณเจ้า
คอร์สพิเศษที่เราอยากจะทำก็คือ คอร์ส3 เดือนนี่แหละนะ
ครับ
จะไปอบรมที่วัดวิปัสสนาติขวรารามที่อำเภอวังเขียว วัด
บรรยากาศดีด้วยเลย
บรรยากาศดีมาก
ใช่
อยู่ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว
ครับ
ไปปฏิบัติอยู่นั่น3 เดือนก็
ที่ภาพที่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ชื่อนี่ภาพของอาตมาเนี่ยภาพตรงนี้อันนี้ที่แคมป์สนเนี่ย
อ๋อ โอเค
ภาพในแคมป์สน
โอเคเชิญต่อครับ
แล้วก็ คอร์สอีกอันหนึ่งคือว่าธุดงค์45 วันตามรอยพระศาสดา
มีที่ลงต่างประเทศไหมจะได้ว่าจะเรื่องไปด้วย
นั่นตอนนี้แหละ ธุดงค์5ประเทศนี่แหละที่ว่า
ข้ามประเทศนี่แหละครับ
45 วันเนี่ย
ไป
ออกจากประเทศไทยไปพม่าไปบังคลาเทศแล้วออกเนปาล
อืม
ไปอินเดียแล้วก็ศรีลังกา
เฉพาะพระ
ทั้งโยมด้วยแหละ
ต้องมีคุณสมบัติยังไงฮะน่าสนใจฟังไปฟังมาเดี๋ยวประชาชนที่บ้าน
ไม่ใช่ผู้ที่ผ่านการปฏิบัติแล้วนะ
จะฟัง อ๋อต้องผ่านการ
คือจะให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติที่เข้ามาปฏิบัตินี่นะ
อืม
ทั้งที่เป็นโยมทั้งที่เป็นพระเนี่ยทางกองการวิปัสสนาตอนเราก็จะส่งเสริมให้ค่าใช้จ่าย
เขาเรียกเป็นขวัญบำรุงจิตใจ
ถูกต้อง
เป็นกำลังใจในการทำงาน
เพื่อเป็นแรงจูงใจ
ครับ
ให้มีแรงจูงใจกับผู้ปฏิบัติบ้าง
ก็แสดงว่าทางกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยก็จะเป็นผู้ออกทุนในโครงการนี้ทั้งหมดเลยแต่ก็จะมีการพิจารณา
สรุปแล้วก็ญาติโยมนั่นแหละ
ย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงกันในฐานะกรรมการบริหารอธิบายตรงนี้หน่อยมีประชาชนสนใจด้วยนะ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญ
ต้องขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะครับว่า
ครับ
คำว่าธุดงค์เนี่ยขอให้เข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
ธุดงค์มีไว้เพื่อถือนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด13ข้อ
ไม่ใช่เที่ยวนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือเราเข้าใจกันผิดนะครับว่าเดินธุดงค์จาริกธุดงค์อะไรเงี้ย
ครับ
คือจริงๆธุดงค์เนี่ย13ข้อเช่นธุดงค์ถืออยู่โคนไม้เป็นวัด
ครับ
ธุดงค์ถืออย่างนั้นธุดงค์ถือจีวรธุดงค์อย่างนั้น
ครับ
ผม
คือธุดงค์เป็นการ ถือธรรม
ครับ
กำจัดกิเลสนะครับธุดงค์มีไว้เพื่อถือแต่
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะมีการถือธุดงค์และเดินด้วย
อืม
ถ้าถือธุดงค์แล้วเดินทางด้วยเรียกว่าจาริก
ครับ
ที่หลวงพ่อเลขาพูดหมายถึงว่าถือธุดงค์แล้วก็จาริกจะไปยังประเทศ5ประเทศ
โอเค
นะครับอันนี้ก็ขอให้เข้าใจนะครับว่า
ในแต่ละประเทศใช้เวลาทั้งหมดการเดินทางโครงการนี้กี่วันฮะ
ก็ต้องบริหารจัดการนะครับแต่ว่าที่หลวงพ่อต้องการเนี่ยก็ต้องการที่จะเชื่อมนะครับเชื่อมสัมพันธ์โดยเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศทั้งหลายที่ว่ามา5ประเทศให้เชื่อมเข้ากันด้วยวิปัสสนากรรมฐานด้วยถือธุดงค์แล้วก็จาริกไปนะครับผมครับ
อืม สัมพันธ์ ครับ ครับโอเคครับกลับมาคุณเจ้าเชิญครับ
ระหว่าง คือเชื่อมกันระหว่างสุวรรณภูมิกับชมพูทวีป
ชมพูทวีปครับ
เจริญพร
ชมพูทวีป
ชมพูทวีปกับสุวรรณภูมิ
ขออนุญาตอธิบายความหมายนิดนึงชมพูทวีปนี่ได้แก่ประเทศอะไรบ้างครับ
ก็ต้องยกให้ท่านด็อกเตอร์นั่นแหละ
ด็อกเตอร์กลับมาพี่ด็อกเตอร์ไม่ถามกัน ไหนๆแล้วผู้กรรมการบริหารพระคุณเจ้าบอก
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ก็ชมพูทวีปก็คือถ้าจะว่าไปแล้ว
ผมเคยดูในหลังไซอิ๋วถูกไหม
ครับผม
อันนี้ก็ขออนุญาตบอกไป <laughs> มันจะมีว่าภาษาต่างๆไปชมพูทวีปก็เลย
ครับ
เข้าประเด็นก็เลยเรียนสอบถามนิดนึง
ครับก็คือน่าจะเป็นแผ่นดินใหญ่ที่เป็นประเทศอินเดีย
บอกเกิดในพุทธศาสนาหรือเปล่า
ใช่ครับประเทศอินเดียประเทศบังคลาเทศนะครับเหล่านี้แหละครับที่เป็นนี้เรียกว่าชมพูทวีป
ครับ โอ้
แล้วก็ที่เป็นอีกเกาะเขาเรียกลังกาทวีป
หลัง
นะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นสุวรรณภูมิก็คือน่าจะเป็นทวีปหนึ่งในสมัยพุทธกาลด้วยของเราน่าอาจจะเป็นทวีปหนึ่งนะครับอาจจะเป็นทวีปสุวรรณภูมิหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัดเจนใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยถือกำเนิดที่ชมพูทวีปก็คือที่
ครับ แผ่นดินพุทธศาสนา ครับ
ปัจจุบันเป็นประเทศอินเดีย
อืม
นะครับเป็นประเทศเนปาลและเป็นประเทศบังคลาเทศนะครับ
อืม ครับสามประเทศนี้
ใช่ครับใช่ครับแล้วเรารับนับถือพระพุทธศาสนามาเนี่ยมาจากชมพูทวีปมาอย่างประเทศของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ สุวรรณภูมิน่าจะหมายถึงอันนี้ขออนุญาตนะครับว่ามีความขัดแย้งกันเรื่องประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิน่าจะหมายถึงประเทศพม่าด้วยหรือไม่
ครับ ในกลุ่มอาเซียน
ครับสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับประเทศ
อืม อ่า พม่าเขมรเวียดนามลาว
พม่ากัมพูชาไทยลาวนะครับแล้วก็ประเทศจีนบางส่วนด้วย
อื
ดีไม่ดีจะเป็นประเทศอินเดียบางส่วนเช่นประเทศอินเดียรัฐที่มีคนไทยอาศัยอยู่นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นแคว้นสุวรรณภูมิก็ได้นะครับผมครับ
ม ครับ โอเคกลับมาพระคุณเจ้ามีอะไรเสริมต่อครับในเรื่องนี้
ครับ
ก็
ที่ในเรื่องของกิจกรรมต่อครับ
กิจกรรมของกองการวิปัสสนาธุระเนี่ยนอกจากเราจะ ขับเคลื่อนด้านการปฏิบัติแล้วต้องการอยากจะมีเป็นที่อยากจะได้เป็นที่อยากจะได้โรงพยาบาลที่ดูแลพระวิปัสสนาจารย์ และก็ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน ทางกองการวิปัสสนาธุระจึงอยากจะสร้างโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย นานาชาติสุวรรณภูมินครราชสีมาขึ้นตามภาพนี้นะแต่ว่าข้อความมันอาจผิดไป
ขออนุญาตกล้องซูมนิดหนึ่งครับเป็นแนวการขับเคลื่อนที่ มองถึงอนาคตที่พระคุณเจ้าได้พูดถึงก็คือการสร้างโรงพยาบาล จริงๆอย่างว่าอย่างที่ท่านพระคุณเจ้าพูดว่าปัจจุบันในโรงพยาบาลสงฆ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
แออัดแล้ว
ก็ถือว่าเล็กเกินไปแล้ว
เล็กเกินไปแล้ว
ถูกไหมฮะก็ผมเห็นด้วยกับที่พระคุณเจ้าก็ยังต้องบอกว่า
คือขอเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า
เชิญครับ
ตอนนี้ พี่น้องชาวพุทธเราเนี่ยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย ยังคับแคบ
โรงพยาบาลยังขยายเยอะ
ยังคับแคบอยู่
ใช่
นะฮะยังรองรับพี่น้องชาวต่างประเทศที่เป็นชาวพุทธเนี่ยที่จะมาพึ่งบารมีของคนไทย มาพึ่งบารมีพระบรมโพธิสมภาร
ครับ
มาพึ่งศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธเนี่ยยังไม่น่าจะเพียงพออยู่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้พระพุทธศาสนาเราเนี่ยยอมเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้พระคนที่บวชมาเนี่ย เมื่อประสบปัญหาเรื่องอาพาธอะไรให้มีที่พักพิงให้มีที่รักษาท่าน
ครับ
ให้มีที่รักษาท่านเพิ่มเติมตรงนี้
ก็เห็นด้วย ต่อข้อนี้
หลวงพ่อได้ที่ดินไว้
ที่ไหนครับ
แปลงหนึ่งที่นครราชสีมา
ครับ
เป็น อยู่ที่บ้านหนองพยอม
ครับ
ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ครับก็คือ
เป็นตอนนี้เป็นโฉนดก็เป็นโฉนดของพวกเราแล้ว สามารถถ้าญาติโยมท่านใดมีทุน มี ศรัทธาจะช่วยเหลือเรื่องนี้ก็ขอเชิญได้เลย
ครับ
แจ้งความประสงค์ได้เลยที่ท่าน
โอเคเดี๋ยวเรามาบอกคุณในช่วงที่3ดีกว่า
เจริญพรอันนี้
นะครับโอเคครับเราพักเบรกนะครับเรามาช่วงสุดท้ายของรายการมาคุยประเด็นถึงเรื่องการขับเคลื่อนในอนาคตกับกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยครับพักเบรกแล้วพบกันช่วง3ครับ